'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่ติดตามรับชมช่องนี้สวัสดีเดือนเมษายนนะคะเดือนที่อากาศร้อนที่สุดของประเทศไทยนะคะแต่ไม่ว่าอากาศจะร้อนอากาศจะหนาวฝนจะตกจะแดดออกจะอะไรยังไงก็ตามทีค่ะทุกๆความรู้สึกนะคะเราผ่านพ้นมาด้วยกันนะคะแล้วเราก็จะเดินหน้าจับมือไปด้วยกันค่ะสำหรับคนที่รักเซียวจ้านรักหวังอี้ป๋อนะคะ มาถึงข่าวข่าวนี้บ้างนะคะเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันน่าที่จะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะคะมีการเรียกค่าเสียหายค่ะ แต่ว่าที่ทางด้านของเซียวจ้านเรียกไปอาจว่าน้อยเกินไปนะคะสำหรับเรื่องราวของการฟ้องร้องค่ะบุคคลที่ทำลายเซียวจ้านมาโดยตลอดปี สองพันยี่สิบ นะคะปล่อยข่าวลือต่างๆนานาว่าร้ายเสียเสียหายหายค่ะหน้าตาคือ account account นี้เลยนะคะอย่างที่เห็นค่ะขอขอบคุณแปลข่าวจากทางด้านเซียวจ้าน FC Thailand ด้วยนะคะแอดข้าวค่ะมาดูนะคะข้อความค่ะประกาศนะคะจากทางด้านของศาลนะคะมีการตัดสินออกมาแล้วค่ะ หลังจากที่เซียวจ้านซีโอนะคะฟ้องแอคในอ้วยปอนะคะสอง account ด้วยกันนะคะคือมีแอคหลักคือ account นี้นะคะอย่างที่เห็นอยู่นี้ค่ะ แล้วก็อีกอันก็คือเป็นแอคหลุมนั่นเองนะคะเนื่องจากว่า account นี้ค่ะสร้างข่าวลือว่าร้ายเซียวจ้านแบบเสียหายค่ะตลอดปี สองพันยี่สิบ ทำให้แฟนคลับของเซียวจ้านแบบเรานั้นเจ็บปวดหัวใจยิ่งนักนะคะคือไม่รู้จะช่วยเซียวจ้านยังไงดีค่ะและจนถึงณเวลาปัจจุบันนี้นะคะก็คือยังไม่หยุดค่ะแต่ว่าศาลนั้นตัดสินแล้วเรียบร้อยนะคะโดยผลการตัดสินค่ะคือประการแรกนะคะให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะคะและลบโพสต์ที่เกี่ยวข้องออกจากเว่ยป๋อค่ะประการต่อมานะคะภายในสามวันให้ลงโพสต์ขอโทษเซียวจ้านทั้งสอง account นะคะติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะคือสามสิบวันค่ะและข้อที่สามค่ะคือให้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับเซียวจ้านจำนวน หนึ่งแสน หยวนนะคะคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ราวๆ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะข้อต่อมาค่ะคือให้รับผิดชอบค่าทนายค่ารับรองเอกสารทั้งหมดที่เซียวจ้านได้จ่ายไปนะคะอีกประมาณแสนกว่าๆนะคะข้อสุดท้ายค่ะให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำเนินคดีนะคะสำหรับการชดใช้ค่าเสียหายค่ะตามความรู้สึกของแอดนะคะมันน้อยเกินไปค่ะเพียงแค่แสนหยวนนะคะกับความเสียหายที่เซียวจ้านได้รับนะคะกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ สี่แสนห้าหมื่น บาทน้อยเกินไปค่ะนี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างนะคะให้กับคนที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ค่ะไม่ใช่เฉพาะกับเซียวจ้านนะคะกับบุคคลทั่วๆไปด้วยค่ะแอดก็จะรอดูนะคะว่า account account นี้จะเป็นยังไงนะคะตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนับถัดจากนี้ไปนะคะจะขอโทษเซียวจ้านในทุกๆวันหรือเปล่าตามที่ศาลตัดสินนะคะ ปี้กูเหยานะคะละครเรื่องใหม่ที่เซียวจ้านนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นถ่ายทำที่เหิงเตี้ยนนะคะตอนนี้ค่ะขึ้นมาสู่อันดับที่หนึ่งของ Super Topic ละครโทรทัศน์กันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นละครที่มีคนคาดหวังและอยากจะดูมากที่สุดด้วยค่ะเป็นผลสำรวจในช่วงวันที่สามสิบที่ผ่านมานะคะขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่มาก็ได้รับความสนใจแบบสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็สอบช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะก็มีแต่เรื่องราวดีๆของเซียวจ้านนะคะมีงานต่างๆค่ะโดยสรุปนะคะไม่ว่าจะเป็นทูตกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนะคะสำหรับกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีนนะคะได้ร่วมแสดงละครเวที A Dream และ A Dream ค่ะละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่นะคะกับบทบาทของคนไข้หมายเลขห้าค่ะเปิดตัวเป็น brand spokesperson ของแว่นตาโมซันนะคะเข้าสู่ครอบครัวของหลี่หนิงค่ะกับการเป็น brand spokesperson ของหลี่หนิงนะคะ และล่าสุดค่ะ กับการเป็น brand spokesperson ของ Roborock นั่นเองค่ะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เอ ไอ ดูดฝุ่นค่ะแล้วก็ยอดวิวโต้หลัวคอนติเนนต์ค่ะที่ Tencent ก็ทะลุ ห้าพัน ล้านวิวนะคะแล้วก็มีโฆษณาบัตรไวเซอร์กันด้วยค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะพร้อมทั้งล่าสุดนะคะเปิดตัวซีรีส์ใหม่วี่กูเหยาค่ะนั่นคือเหตุการณ์สำคัญสำคัญของเซียวจ้านในรอบเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ Data Win ค่ะมีการประกาศรายงานประจำปี สองพันยี่สิบ กันด้วยนะคะสำหรับเซียวจ้านของเราในบทบาทของจีชงนะคะจากละครเรื่องหมาป่าจอมราชันนะคะเซียวจ้านนั้นอยู่ในอันดับที่สี่ค่ะของชาร์ตส่วนแบ่งการตลาดนักแสดงประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะประเภทซีรีส์ย้อนยุคค่ะส่วนค่าดัชนี Prosperity Index ค่ะความเจริญรุ่งเรืองนะคะอยู่ที่ สองจุดสาม ค่ะได้รับคะแนนคำชมนะคะอยู่ที่ แปด จุดหนึ่งสอง นะคะ ถือว่าสูงมากจริงๆค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะซีรีส์ The Oath of Love ค่ะยังอยู่ในอันดับที่ ห้า ของ Top สามสิบ นะคะซีรีส์ที่ยังไม่ออกอากาศที่ผู้ชมอยากจะชมมากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าเซียวจ้านจีชงนะคะจะเป็นพระรองในเรื่องหมาป่าจอมราชันหรือว่า The Wolf นะคะ แต่อย่างที่เราเห็นค่ะจากการโหวตโพลต่างๆนะคะ จีชงนั้นก็เป็นตัวละครอันดับที่หนึ่งนะคะตัวละครยอดนิยมนะคะ ได้รับรางวัลกันไปในหลายๆโพลด้วยกันนะคะ อย่างเว่ยป๋อทีวีซีรีส์นะคะ อันดับตัวละครยอดนิยมนั้นเซียวจ้านจีชงอยู่ในอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ โดยคะแนนโหวตนั้นท่วมท้นค่ะ และก็ Data วีนั้นเขียนชื่นชมเซียวจ้านด้วยนะคะ เขาบอกว่าดาราชั้นนำนั้นยังคงเป็นเซียวจ้านที่ได้รับชื่อเสียงมาจากเฉินชิงลิ่ง แม้ว่าจะมีดาวรุ่งเกิดขึ้นมากมายในช่วงปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถจะก้าวขึ้นมาเป็นดาราชั้นนำได้เลย สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามว่านักแสดงในอนาคตนั้นจะได้รับความนิยมเพียงพอและยั่งยืนหรือไม่ ขอบคุณ Data Win มากๆเลยนะคะ อัปเดตข่าวคราวของหวังอี้ป๋อกันบ้างนะคะ องค์ชายน้อยของปวงชนคน GuSu Land ของเรานะคะ วันนี้แปดนาฬิกาค่ะตามเวลาประเทศจีนนะคะ อี้ป๋อก็มาอัพ account อ้วยป๋อนะคะ พร้อมกับภาพภาพนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความนะคะ บอกว่าผมขอแนะนำเพื่อนคนหนึ่งให้กับทุกคน เขาเป็นมืออาชีพที่มีความสามารถรอบด้านทั้งอบอุ่นทั้งจริงใจ ราวกับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการจัดการสุขภาพที่อยู่เคียงข้างคุณ เจ็ด เมษายนนี้ เพื่อนคนนี้จะเจอกับพวกคุณในงานแถลงข่าวผิงอันก็รอคอยไปด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของการประกันภัยนะคะจากพิงอันอินชูแรนนั่นเองนะคะ และในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ วันสิ้นเดือนมีนาคมค่ะ ก็เป็นธรรมเนียมของทุกเดือนนะคะ WAngYibo Official ก็จะมีสรุปงานในรอบหนึ่งเดือนนะคะ ว่าหวังอี้ป๋อไปทำอะไรบ้างนะคะ งานต่างๆของหวังอี้ป๋อนั้นอยู่ในนี้ครบเลยทีเดียวค่ะ พร้อมข้อความที่บอกว่าพบกันใหม่ปลายเดือนสวัสดีตอนเย็นเพื่อนๆของผู้ชม วันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนาคม ทุกคนสามารถรับชมถนนเสือดาวในเดือนมีนาคมของหวังอี้ป๋อต่อไปนี้เป็นข่าวด่วนของเดือนนี้ขอบคุณสำหรับการอัปเดตด้วยค่ะหวังอี้ป๋อ Official นะคะ เราก็ได้เห็นค่ะตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนของหวังอี้ป๋อในเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ มาที่รายการ Day Day Up ที่จะมาถึงในช่วงของวันอาทิตย์นี้นะคะ นี่ก็มีปล่อยภาพของหวังอี้ป๋อค่ะถึง cut scene แบบสั้นสุดๆของอี้ป๋อแต่ว่าน่ารักออกมาแล้วนะคะแล้วก็สำหรับภาพภาพนี้ที่มีอัพเมื่อวานนี้ค่ะก็บอกว่าตาเหี่ยวแห่งเหิงเตี้ยนยังคงทำงานที่ฉางซาครั้งนี้อี้ป๋อจะเป็นสายลับหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นนักสืบตาเหี่ยวที่ยุติธรรมที่สุดหรือเปล่านะคืนวันอาทิตย์นี้รอทุกคนดูทีวีเพื่อค้นหาคำตอบกันเอาเองแล้วก็จะเห็นนะคะว่าอี้ป๋อตัดผมสั้นนะคะหล่อมากจริงๆนะคะแล้วก็มีช็อตสั้นๆที่ตัดออกมาของหวังอี้ป๋อนะคะถือไมค์แล้วก็ยิ้มแบบนี้ในรายการ Day Day Up เป็นภาพที่เราคุ้นกันจริงๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรอติดตามชมหวังอี้ป๋อกันนะคะรวมถึงพี่น้องเทียนเทียนนะคะในช่วงของวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะทางช่องหูหนานทีวีค่ะแล้วก็สามารถที่จะดูได้ที่ Mango ที วี ด้วยนะคะพูดถึงหูหนานค่ะแล้วก็มาที่ตำรวจจราจรหูหนานกันบ้างค่ะที่ Official ของตำรวจจราจรหูหนานนะคะก็อัพคลิปของหวังอี้ป๋อคลิปนี้ด้วยนะคะผู้หมวดเฉินอุยนะคะอี้ป๋อก็มาชวนต่อต้านยาเสพติดกันนะคะอี้ป๋อก็บอกนะคะบอกว่ามาร่วมปฏิเสธยาเสพติดไปกับผมกันเถอะนอกเหนือจากจะชวนต่อต้านยาเสพติดแล้วนะคะหวังอี้ป๋อก็มายกย่องในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะที่เสียสละแล้วก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะแล้วก็ทำให้เป็นยุคที่สงบสุขค่ะพร้อมกับเน้นย้ำนะคะว่าการปฏิเสธยาเสพติดนั้นเริ่มต้นจากตัวเอง แล้วก็คืนนี้ช่วงสองทุ่มค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับการทำหน้าที่ mentor ในรายการ Bravo Youngster ค่ะร่วมกับศิลปินชื่อดังซูเปอร์สตาร์ของจีนอีกหลายๆท่านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณชาลีนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหวงจือเทานะคะรวมถึงผู้ร่วมรายการที่มากความสามารถด้วยค่ะ หวังอี้ป๋อ Official ในโต้อินนะคะก็อัพคลิปเชิญชวนให้เราได้ไปชมนะคะรายการ Bravo Youngster ด้วยค่ะกับ mentor หวังอี้ป๋อนะคะพร้อมข้อความที่บอกว่าคืนนี้ mentor หวังอี้ป๋อนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือเป็น อี พี ที่หกนั่นเองสำหรับคืนนี้นะคะแล้วก็คืนนี้อาจจะพยายามดูให้ได้ค่ะสำหรับ Bravo Youngster ทางช่อง ซี ซี ที วี หนึ่ง นะคะส่วน เค เอฟ ซี ค่ะก็มีอัปเดตโปรโมชั่นกันด้วยนะคะเห็นแล้วก็อยากจะกินอีกแล้วค่ะสำหรับหวังอี้ป๋อและ เค เอฟ ซี นะคะ
沸腾的号角响起来，迎接复明强国的接力赛。我们站在
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมข่าวจากช่อง GuSu Land ของเรานะคะแต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดกันแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นะคะสำหรับในวันศุกร์นี้ขอให้มีความสุขมากๆค่ะเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะด้วยความสุขค่ะกลับมาเจอกันกับแอดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนสวัสดีค่ะ
青春加时来，我们与世界同在，鹏飞的中国大舞台，聚焦我们这一代。青春加时来，我与我的同在。